องทัพพญาอินทรี The Magic Eagle ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรื่องราวของการดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่เราจะนำพาท่านมารู้จักและรับรู้สิ่งดีๆไปพร้อมๆกันภายใต้การนำของผู้นำองค์กรที่เป็นกองทัพขนาดใหญ่ ที่ใช้ชื่อว่า The MagicEagle ครับ ภาพข้างในต่อจากนี้ไปกระพริบตาไม่ได้ เพราะกองทัพพญาอินทรีนั้นกำลังเคลื่อนพลเข้าสู่การทำงานสู่ความสำเร็จและสู่ความมีสุขภาพดีรวมไปถึงมีรายได้ดีด้วย จะดีอย่างไรท่านพร้อมหรือไม่เราพร้อมแล้ว ถ้าท่านพร้อมตามเรามาครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือความยิ่งใหญ่ของ The MagicEagle ที่เราจะนำพาท่านมาพบกับเรื่องราวของการสร้างเสริมรายได้ บนฐานของการดูแลสุขภาพ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดที่สุดในโลก นั่นคือน้ำผลไม้ที่ชื่อว่า มาคีเบอรี่ ที่เขาบอกว่ามีค่าโอแรกสูงถึง เก้าหมื่น กว่า ซึ่งสูงที่สุดในโลกที่เวลานี้มีอยู่ถ้าดูด้านหลังนะครับดูว่าณขณะนี้หมู่มวลสมาชิกที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ เขาต้องการมาสัมผัสและต้องการมารับรู้ว่า The MagicEagle นั้นจะนำพาเขาไปในสู่ทิศทางแห่งความสำเร็จด้วยกองทัพพญาอินทรีครับติดตามกันเลยครับ
เชื่อได้เลยว่าทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้เคยตั้งเป้าหมายและสำเร็จมาแล้วทั้งสิ้น เราเรียนหนังสือใช่ไหมครับ แต่ละวิชาที่เราจะสอบนั่นคือเป้าหมายนะ แล้วเราผ่านมาทุกวันนี้แสดงว่าเราบรรลุเป้าหมาย สุดยอดมาก ขอเสียงปรบมือให้พญาอินทรีทุกท่านครับ
คนพันอย่างเราเนี่ย มีเกียรติมีศักดิ์ศรี รักษาคำมั่น เชื่อมั่นและสามัคคีในกลุ่ม มีทัศนคติที่ดี จิตใจดี จิตจริงใจจริงจัง มีคุณภาพ มีวินัยทำงานอย่างมีระบบ มีเหตุมีผลมุ่งมั่น มีชีวิตชัดเจน และที่สำคัญผมขีดเส้นใต้ก็คือว่าที่เราคุยกันวันนี้ทั้งหมด หรือจะต่อไปในอนาคตเราไม่ได้แข่งกับใครเลยครับ เราแข่งขันกับตัวเราเอง
ท่านผู้ชมครับและนี่คือความยิ่งใหญ่และเป็นความตื่นเต้นที่ทุกคนมีโอกาสได้สัมผัสแน่นอนแต่ว่าณวันนี้ครับเรายืนอยู่ท่ามกลางผู้นำที่สุดยอดในแถบภาคใต้จะเป็นใครอย่างไรนะครับวิสัยทัศน์เป็นอย่างไรและความพร้อมในการสร้างทีมเดินหน้าไปพร้อมๆกับคำว่า The Magic Eagle กองทัพพญาอินทรีเรามาฟังวิสัยทัศน์กับผู้นำท่านนี้กันดีกว่าครับขออนุญาตครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อแนะนำเลยครับโอ้โหนี่สัมผัสความสำเร็จก่อน
สัมผัสความดิฉันชื่อนางนภาพักพวงแก้วนะคะเป็นกลุ่ม
ครับ
Lucky in Phone ภาคใต้ ครอบโดยบริษัท โทษนะคะ ครอบโดย The Magic Eagle
อือฮึ
ของอาจารย์ประทีปค่ะ
ครับ
ดิฉันมีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
อือฮึ
ดิฉันมองเครือข่ายอย่างนักธุรกิจค่ะ
อืม
ดิฉันมีทีมงาน ดิฉันไม่สามารถทำงานได้คนเดียวเพราะนั้นวันนี้ดิฉันพามา
นะ
หกสิบสาม ชีวิตที่อยู่ข้างหลังเป็นฝีมือพวกเขาหมดเลย
อยากเชิญชวนอะไรเชิญเลยครับอ่าว่าเลย
เชิญชวนให้คนทั้งประเทศนะคะ หันมามองเครือข่ายแบบเชิงประยุกต์ค่ะ ถ้าทุกคนมองเครือข่ายแบบนักธุรกิจทุกคนประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆขอให้เจอกันที่ความสำเร็จนะครับ
ขอบคุณค่ะ เย้
โอ้รู้สึกสุดยอดเลยครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ The Magic Eagle นะฮะเป็นพญาอินทรีที่มหัศจรรย์นะครับ เป็นการทำงานด้วยระบบ
อืม
นะฮะอันนี้เป็นสุดยอดที่ผมได้คิดมองหามา ยี่สิบ ปีแล้วนะตอนนี้ก็แก่แล้วนะฮะแต่ก็ยังยังยังไหวอยู่ <laughs> นะฮะเป็นการทำงานด้วยระบบ
อืม
นะฮะระบบเนี่ยจะช่วยทำให้เครือข่ายธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จทุกคน
ครับดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศเมื่อเช้านี้ที่ชลพฤกษ์รีสอร์ทของเรา
โอ้ก็คึกคักมากนะครับสำหรับทีม
อืม
The Magic Eagle
ครับ
นะครับซึ่งนำทีมโดยท่านอาจารย์ประทีป แตงทองนะครับและคณะ
อืม ครับ
นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญที่เป็นจุดเริ่มต้น
อืม
อของ อผมว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งที่วงการ เอ็ม แอล เอ็ม หรือธุรกิจเครือข่ายของเราเนี่ย
อือฮึ
อาจจะมีการนำพาเอาระบบระบบการขับเคลื่อนองค์กรแบบแนวใหม่
อืม
จากประสบการณ์ที่อาจารย์ประทีป แตงทองท่านได้มีประสบการณ์ในวงการประกันมา สามสิบ กว่าปีนะครับ
ครับ
ซึ่งในวงการประกันก็อาจจะรู้จักชื่ออาจารย์ประทีป แตงทองเป็นอย่างดีท่านเป็นนักคิดนักเขียนนักบรรยายนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง <coughs> เกี่ยววงการการขายและวงการประกัน
อ๋อผมตั้งเป้าหมายไว้อย่างอยากให้ตัวเองเนี้ยประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วก็ทำเป็นแบบอย่างให้กับสายงานของผมได้ประสบความสำเร็จทุก
อืม
ๆ ท่านด้วยที่เข้ามา และให้มีความมั่นใจว่าถ้าเราทำงานอย่างเป็นระบบแล้ว แล้วเชื่อในสิ่งที่ต้องเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท ไม่ว่าจะเป็นแผนตลาด ไม่ว่าจะเป็นผู้นำของเรา
ครับ
แล้วก็มีระบบการทำงานที่ดี ผมเชื่อว่าทุกท่านประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
อืม เยี่ยมมากเลย อยากบอก
วันนี้เรามานำเงินจากต่างประเทศเข้ามาบ้านเรากันดีกว่าค่ะนะคะ ต่อเดือนสูงสุดถึงสามล้านห้าค่ะ รวมแบบ matching แล้วรวมทั้งหมดประมาณถ้า สาม เดือนนะคะทำแบบเต็ม max เลยค่ะ ตามหลักสูตรของ The Magic Eagle ของเรานะคะ รายได้ค่ะ ประมาณ สิบล้านห้าแสนค่ะ ต่อเดือนค่ะ
โอ้โฮ เชิญครับ
ค่ะอยากเชิญท่านสมาชิกนะคะว่าอย่าลังเลใจณวันนี้นะคะขอให้รีบก้าวเข้ามาในทีม The Magic Eagle กับเรานะคะรับรองว่าท่านจะพบกับการที่มีสุขภาพดีนะคะท่านจะสาวจะสวยนะคะจะหล่อขึ้นนะคะและที่สำคัญสามารถท่องเที่ยวกับเราได้ทั่วโลกนะคะแล้วทรัพย์สินเงินทองท่านก็จะเพิ่มอย่างมหาศาลขึ้นด้วยค่ะด้วยความยินดีเชิญนะคะ
โอ้ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับเยี่ยม
แต่วันนี้เนี่ยมีวิธีการในการที่จะประสบความสำเร็จ และสิ่งที่ผมเติมเต็มพวกเราได้ก็คือในเรื่องของความรู้ในเรื่องของสินค้า
อืม ยอดเยี่ยม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ในเวลาที่ตั้งเป้าหมายไว้
อ่าถูกเอาเลยเอาเลยห้าโตหนึ่ง X แล้วก็สิบ member ครับ สองหมื่นเก้าพันห้าสิบ โอนะครับ
คุณยัง คุณยัง อู้ สองปอ ถ่ายทอดสดได้ถ่ายทอดสดได้ โยนมันสดสด
วันนี้โดนปล้นแน่
โอ้ ถ่ายทอดสด